คือเราจะเปลี่ยนเลนไปหาเขาเราต้องทำให้รถเราทำไม เร็วกว่าเขานะครับโอเคตอนนี้เดี๋ยวครูอยากจะให้เปลี่ยนไปเลนขวาเปิดไฟเลี้ยวขวาครับมองกระจกมองข้างด้านขวาเห็นรถกระบะทางขวามือไหม
เห็นค่ะสีขาว
เขาอยู่ไกลไหม
ไกลค่ะ
เราเร็วกว่าเขาไหม
เร็วกว่าค่ะ
เร็วกว่าครับเราตัดไปขวาเลยนี่คือฝึกเปลี่ยนเลนนะ โอเคเอาเข้ามาแล้วปิดไฟโอเคสายตามองข้างหน้าเลยครับ เราจะตัดเลนไปหาเขาเราต้องทำให้รถเราเร็วกว่าเขานะเสมอเลยเนาะ โอเค รักษาเลน ขวานี้นะ ตอนนี้ระวังข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวครูจะให้ตรงไปอีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็จะให้ฝึกเปลี่ยนเลนไปอยู่เลนกลางนะครับ ตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายก่อน นะครับมองกระจกมองข้างด้านซ้ายสลับมองข้างหน้าด้วยเดี๋ยวครูให้ แซงรถ กระบะคันหน้าที่อยู่ทางด้านเลนกลางไปก่อนนะโอเคตอนนี้เร่งความเร็วขึ้นได้ครับ จะฝึกเปลี่ยนเลนอีกนะ พอหน้ารถเราเลยรถกระบะคันนี้ นะครับมองกระจกมองข้างด้านซ้าย โอเคให้ท้ายรถเราพ้นหน้ารถเข้าไปไกลๆก่อนได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
เราเร็วกว่าเขาแล้วใช่ไหม
เร็วกว่าแล้ว
หน้ารถเขาเล็กลงแล้วนะโอเคเราเข้ามาได้โอเคเข้ามาแล้วปิดไฟเลยดีมากครับนี่คือการฝึก เปลี่ยนเลนนะครับ